ทุกคนสวัสดีครับ นี่บรรยากาศรอบข้างนะครับ กำลังเดินออกจากกริชการทุกคนกริชการโฮเทลนะฮะเป็นที่พักที่น่ารักมากนะฮะเหมือนเป็นบ้านส่วนตัว เป็นโรงแรมมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็สะดวกสบายนะออกมาก็เจอเนี่ยฮะบรรยากาศถนนขาว นะฮะถนนพระองค์ขาวซอยสามทับหนึ่งครับทุกคน นี่จ้าทุกคน นี่ฮะทุกคน เราอยู่ถนนพระองค์ขาวแล้วก็วัดเจดีย์ยอดทองก็เลี้ยวขวานะฮะเราจะชอบเรียกผิดว่าเป็นวัดเจดีย์เจ็ดยอดนะทุกคน นี่ถ้าเกิดเราเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ใช่ไหมเป็นถนนมิตรภาพนั่นเองทุกคนจ๋า ตรงนี้เรียกว่าชุมชนตาลเดี่ยวนะครับ นี่นะครับทุกคนเราจะเดินมาง่ายดายมากเลยถ้าเกิดเรารู้ทางนะฮะแค่เลี้ยวเข้าในซอยนี้มา ถูกไหมฮะกลับกล้อง ก็จะไปโรงแรมกฤษการไม่ยากเลยทุกคนเดี๋ยวจะนำทางก่อนนะครับ นี่จ้าทุกคนเดินออกมาเราก็จะเจอซอยแบบนี้เลยทุกคนจ๋า ร้านรวงนี่ฮะ ตรงลอดใต้สะพานสูงเนี่ยฮะ ไปรถไฟพิษณุโลกได้หูดูสิทุกคน แสดงว่ามาที่นี่หาของกินไม่ยากเลยนะครับเดินออกมาตรงดิ่งเลย นี่ซูชิเทนก็อยู่ตรงนี้โจ๊กหม้อดินนะครับนี่สะพานสูงลอดไป นะครับ ไม่ยากเลยทุกคน นะฮะจะเป็นเส้นที่ทะลุกันนะฮะเจดีย์ยอดทองทะลุนะครับไปรีสอร์ทได้นะครับทุกคนไปกริชการโฮเทลได้เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับ นี่บรรยากาศตอนเย็นทุกคน นี่ชุมชนเจดีย์ยอดทองครับผม ก็ไม่ไกลจากวัดอรัญญิกครับ ทุกคนเห็นไหมเดินมาจากกริชการไม่ไกลก็จะเจอวัดพระพุทธชินราชนะฮะนี่ฮะวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะฮะเดินมาจากตรงนี้เองไม่ไกลเลยทุกคน สะดวกสบายเดี๋ยวหาของกินชิลๆไหมฮะ นี่นะครับตรงนี้จะมีป้ายรถเมล์นะฮะเป็นรูปของอนุสาวรีย์ นะฮะ เจ้าพระยาจักรีที่ตอนสมัยกรุงธนบุรีครับทุกคนที่ได้เออเขาเรียกว่ามีพระบรมราชโองการให้เจ้าพระยาจักรี ว่าที่รัชกาลที่หนึ่งในตอนนั้นน่ะนะครับไปสู้รบกับพม่าที่ล้อมเมืองพิษณุโลกแห่งนี้ทั้งสองแม่น้ำแควทุกคนก็เลยสู้รบกันจนแบบพม่าเขาแบบอู้ทำไมพระยาจักรีเก่งจังเลยทีนี้เลยมีปรากฏสร้างอนุสาวรีย์ นะครับ สร้างอนุสาวรีย์นี่ศาลเจ้าทุกคนเดี๋ยวจะถึงเทศกาลเจแล้วนะครับทุกคนใครจะมากินเจที่พิษณุโลกก็มาที่นี่ได้หามาพักที่โรงแรมนะฮะกฤชการซึ่งมีความเป็นส่วนตัวมากๆแล้วก็สบายมากทุกคนเงียบด้วยนะฮะสงบอะฮะก็มีบริการที่ดีมากๆอยากให้มาเมืองพิษณุโลกนะฮะนี่ผมมาหลายทีผมจะรู้สึกใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยไปไหนไม่ทั่วถึงสักทีเพราะว่ามีที่เที่ยวเยอะมาก นี่คือวัด พระพุทธชินราชอยู่ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดเราไปทางขวามือก็จะเจอวัดเจดีย์ยอดทองซึ่งก็จะไม่ไกลนะฮะเป็นเจดีย์วัดพุ่มทรงข้าวบินเจ็ดร้อยปีนะฮะจากตรงนี้ไปแค่สองร้อยเมตรแล้วก็ตรงนั้นก็จะไปโรงแรมกิจการก็ไม่ไกลทุกคนนี่ฮะทางเข้าวัด นะฮะพระศรีรัตนมหาธาตุ แต่ตอนนี้ปิดแล้วตอนเย็นนะครับทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาใหม่ นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนบริเวณภายในวัดพระพุทธชินราชนะครับหรือพระพุทธวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับเป็นอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารอย่างที่เคยบอกไปว่าเป็นห้อยท้ายด้วยคำว่าวรมหาวิหารก็จะเป็นกลุ่มของวัดพระพุทธเอ่อวัดพระสิงห์นะฮะวรมหาวิหารวัดพระพุทธธาตุพนมวรมหาวิหารนะฮะซึ่งจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแต่ถ้าวัดอารามหลวงชั้นเอกอีกกลุ่มหนึ่งที่ลงท้ายด้วยราชวรมหาวิหารก็จะเป็นกลุ่มของวัดโพวัดแจ้งนะฮะวัดสุทัศน์อย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีอยู่สองวัดอยู่ต่างจังหวัดก็คือวัด นครปฐมนะฮะราชวรมหาวิหารและก็ที่พระพุทธบาทสระบุรีมีหกวัดเท่านั้นนะฮะแล้วก็วัดมหาธาตุยุวราชรังสิตที่สนามหลวงจะต่อท้ายว่าราชวรมหาวิหารแต่ว่าพิษณุโลกเราจะมีหนึ่งในที่เป็นชนิดของพระอารามหลวงชั้นเอกด้วยนะฮะที่ต่อท้ายด้วยวรมหาวิหารจะเป็นอีกแบบหนึ่งส่วนต่อท้ายด้วยราชวรวิหารก็จะเป็นพวกวัดบวรนะฮะวัดพระธาตุชัยยาจะต่อท้ายไม่เหมือนกันก็คือพระอารามหลวงชั้นเอกเนี่ยชั้นเอกเนี่ยจะมีอยู่สามกลุ่มต่อท้ายได้สามแบบนี่คือพระอัฏฐารสทุกคนนะฮะซึ่งเดินมาไม่ไกลจากที่พักกริชการทุกคนวันนี้ขอเป็นมงคลนะฮะพามาที่วัดพระพุทธชินราชแห่งนี้ก่อนที่จะต่อ อี พี ต่อๆไปอยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวพิษณุโลกมีอะไรเยอะแยะมากมายใครจะไปต่างจังหวัดไปทุ่งแสลงหลวงไปเนินมะปรางที่เที่ยวธรรมชาติก็มีแต่ในเมืองก็มีวัดสำคัญสำคัญที่น่าสนใจอย่างนี้นะครับทุกคนนี่คือบรรยากาศยามเย็นนะฮะทุกคนนี่คือนักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคน นี่นะครับพระพุทธรูปยืนพระอัฏฐารสสมัยสุโขทัยอยู่หน้าพระปรางวัด พระพุทธชินราชนะครับทุกคน แสดงถึงความเก่าแก่ของวัดพระพุทธชินราชแห่งนี้นะครับ อยู่ริมแม่น้ำน่านถ้าเกิดเราออกไปทางประตูหน้าก็จะเห็นแม่น้ำมังกรแม่น้ำน่านนั่นเองทุกคน ส่วนในพระอุโบสถนะครับที่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราชนะครับตอนนี้ก็มีพิธีสวดมนต์ตอนเย็นนะฮะเราก็คงจะรอทุกวันต่อๆไปนะครับเผื่อจะถ่ายมาฝากให้ทุกคนได้ชมกันแต่ที่แน่ๆเดินจากตรงนี้มาไปมานะครับโรงแรมกิจการไม่ไกลทุกคนโรงแรมเลิศมากขอบอกน่ารักมากมีความเป็นส่วนตัวแล้วเราชอบบรรยากาศมากๆนะครับนี่ฮะบรรยากาศในวัดของพระพุทธชินราชนะฮะวัดพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินกลับนะครับข้อดีของการเดินก็คือเราได้สัมผัส นะฮะได้ทรงจำ นะครับเกี่ยวกับเส้นทางการเดินทางหลงทางไกลบ้างแต่ถ้าเกิดเราขับรถเนี่ยก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งถูกไหมฮะที่แน่ๆคือเดินก็ประหยัดพลังงานด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เห็นวิถีชีวิตนะครับแบบเรียบง่ายนะครับทุกคนนี่ฮะ ในวัดเดินออกไปก็ จะไปกิจการได้ง่ายเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวจะหาคาเฟ่ที่น่าสนใจเขาบอกว่า ชิโนคาเฟ่ชิโนชาจะอยู่หน้าโรงเรียนพระพุทธชินพระพุทธชินราชพิทยาเขาบอกอร่อยมากเดี๋ยวเราไปเนาะแต่อย่าหาว่าจะต้องเอาของกินมาอวดอยู่แล้วไม่ใช่ในเมื่อมาทั้งทีเราก็มีทั้งวัดมีทั้งถนนคนเดินมีทั้งอาจจะร้านคาเฟ่ที่น่าสนใจนอกเหนือจากที่พักก็สิ่งดีๆเราถึงจะมาบอกกันใครมาพิษณุโลกก็มาพักที่นี่ที่นู่นที่นั่นจะได้แบบไม่ผิดหวังถูกไหมฮะดีกว่าไปสุ่มไปอะไรทุกร้านทุกกิจกรรมทุกโรงแรมเขาก็อยากที่จะได้รายได้จากการที่นักท่องเที่ยวไปเยือนแต่จะมีที่ไหนที่เราควรจะส่งเสริมถูกไหมฮะควรจะไปไปสัมผัสนะฮะฉะนั้นอยู่ในช่องนี้แล้วก็เข้ามาดูไปเชียงใหม่จะไปพักที่ไหนกินที่ไหนไปลำปางที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะมาฝากกันฉะนั้นช่องนี้เนี่ยเป็นช่องเล็กๆนะครับแต่เราก็บอกต่อสิ่งดีๆให้กับชาวโลกนะฮะทุกคนได้รู้ว่าเรามีดีอยู่ในนี้แล้วไปสนับสนุนกันเถอะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะไปร้านชาชิโนชาเนาะ เราเดินออกมาก็จะเห็นแบบนี้เลยทุกคนตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศยามเย็นนี่คือรั้ววัดนะครับนั่นไงโรงเรียนพระพุทธชินราชพิทยาและตรงข้ามเลยทุกคนจะเป็นร้านชิโนชาแล้วก็ไปอีกนะฮะไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงกฤชการโฮเทลนะฮะเป็นที่พักที่น่ารักมากนะฮะขอบอกเลยนะฮะ